เชื่อว่าคน 99% ไม่รู้แน่ๆว่าทาโร่ที่เรากินเนี่ยมันเป็นปลาอะไรแล้วมาจากน่านน้ำไหนในโลกนี้ เคยสงสัยจนวันนี้รู้คำตอบแล้วครับแบบละเอียดด้วย แล้วทาโร่แต่ละซองอะปาล์มไปเช็คมาแล้วมันมาจากคนละที่เลยทุกคน ทุกคนหันมาซองด้านหลังนะครับ มันเขียนว่าเพราะคุณจะกินอะไรก็ได้ไม่ได้ปาล์มเลยลองสแกนดูครับพอสแกนปุ๊บมันจะขึ้นหน้าแบบนี้ครับ กดปุ๊บมันจะให้เราใส่เลข MFG date ครับเราก็กรอกไปเลยฮะกรอกเสร็จก็คลิกเลยครับจากนั้นน้ำมันจะค่อยๆท่วมจอทาโร่ซองเนี่ยมาจากสองน่านน้ำทุกคนมาจากมหาสมุทรอินเดียทั้งฝั่งตะวันตกแล้วก็ฝั่งตะวันออกครับพอเราเลื่อนไปปุ๊บเนี่ยเราจะเจอกับทาโร่พาสปอร์ตซึ่งอันเนี้ย
มันโคตรจะน่ารักเลยครับ ดูชุดน้องดี
มีชื่อด้วยนะครับปลากิดโฮลี่จากน่านน้ำอินเดียตะวันตกแน่
แต่ละซองที่เราเอาไปสแกนนะครับ ก็จะสุ่มทาโร่พาสปอร์ตมาให้ครับ ไม่เหมือนกันเลย
แล้ว character น้องน่ารักมาก
ดูชุดของน้องเซปาราอีคันดูครับ อย่าง cute อะ
มาจากน่านน้ำแปซิฟิกตอนกลางฝั่งตะวันตก
อย่างซองเนี้ยสุ่มได้พาสปอร์ตของน้องนักมวยทุกคน
เตรียมขึ้นสังเวียนมาก
เหนือพยัคฆ์ปอประมุขจากอ่าวไทย
ๆน้องคนนี้ก็ดอกไม้สีสันล้อมันเลย
กับน้องลีน่าจาปาลิน
มาจากน่านน้ำอินเดียตะวันออกครับมีทั้งหมด
ครับ
4 น่านน้ำกับ 36 character ครับเรากด save เก็บไว้แบบนี้ได้ด้วย เอามาสะสมได้แบบนี้ครับ น่ารักมากๆ แล้วลุ้นรางวัลได้อีก พอเลื่อนไปอีกเราก็จะรู้ว่าเป็นปลาทะเลครับ แล้วก็มาจากปลาเอโซเป็นส่วนใหญ่ ดีมากเลยยุคนี้ไม่ใช่จะกินอะไรเข้าไปก็ได้ครับ เช็คได้แบบนี้เราก็สบายใจไง โอ้ยทาโร่ความอร่อยที่ใช่เชื่อมั่นได้ทุกซอง ใครลองสแกนแล้วได้ทาโร่จากน่านน้ำไหนนกปลาตัวไหนบ้างก็มาแชร์กันหน่อยนะครับปาล์มเนี่ยได้มา10 กว่าตัวแล้วครับ